สถานีตำรวจภูธรเมืองอุดรธานี ยินดีต้อนรับพลตำรวจตรีสันธาน อินทรจักร รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ พร้อมด้วยคณะกรรมการตรวจราชการ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แบบการตรวจราชการจะประกอบไปด้วย ห้า ด้าน ได้แก่ หนึ่ง ด้านบริการทั่วไป สอง ด้านการอำนวยความยุติธรรมทางอาญา สาม ด้านการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน สี่ ด้านการป้องกันแก้ไขอุบัติเหตุทางถนน และการบริหารงานด้านการจราจร และด้านที่ ห้า การบริหารและพัฒนาบุคลากร สรุปในแต่ละด้าน ดังนี้ หนึ่ง บริการทั่วไปจัดเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์บนสถานี พร้อมทั้งให้บริการด้านข้อมูลทางสื่อสังคมออนไลน์ หรือช่องทางให้คำปรึกษาข้อกฎหมายที่ไม่เร่งด่วน ตลอดจนห้อง One Stop Service จะต้องมีพนักงานสอบสวน เสมียนประจำวัน เจ้าหน้าที่เปรียบเทียบปรับ อีกทั้งรักษาความสะอาด เพื่อให้ประชาชนผู้มาติดต่อราชการได้รับความสะดวก และได้รับการบริการที่มีคุณภาพ สะดวก รวดเร็ว และประทับใจ สอง ด้านการอำนวยความยุติธรรมทางอาญา มีมาตรการในการป้องกันปัญหาสำนวนการสอบสวนค้าง โดยตรวจสอบสำนวนการสอบสวนจากบัญชีสำนวนการสอบสวนที่ยังไม่เสร็จสิ้น ตามแบบรายงานที่ตรกำหนด มีการจัดระเบียบของกลางการเก็บรักษา การจำหน่ายการคืน โดยเฉพาะเงินของกลาง รถอาวุธปืน หรือเครื่องกระสุนยาเสพติด รวมถึงของส่วนตัวของผู้ต้องหา แจ้งผลการดำเนินการคดีถึงที่สุด ภายในวันที่ ห้า ของทุกเดือน จัดทำบัญชีรายชื่อทนายความพร้อมหมายเลขโทรศัพท์หรือช่องทางอื่น มีเจ้าหน้าที่ลงข้อมูลต่างๆ บนระบบคราม เพื่อให้การสอบสวนเป็นไปตามกฎหมาย รวดเร็ว เป็นธรรม สามารถตรวจสอบได้ สามด้านการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน อบรมชี้แจงเพื่อเสริมสร้างทักษะให้เจ้าหน้าที่สายตรวจ และตรวจสอบความพร้อมของสายตรวจเกี่ยวกับการแต่งกาย อาวุธ เครื่องมือ เครื่องใช้ และยานพาหนะก่อนการออกปฏิบัติหน้าที่ ประชุมวิเคราะห์สถานภาพอาชญากรรม และจัดทำแผนการตรวจ ผู้บังคับบัญชาตรวจศูนย์วิทยุมีความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ ห้องศูนย์ควบคุมสั่งการ มีระบบกล้องร้านทอง ระบบกล้องลิงก์จากเทศบาลนครอุดรธานี ไลโอเอ ระบบคราม Police I Love You พร้อมใช้งาน ห้องปฏิบัติการสายตรวจมีนาฬิกาอาชญากรรม แผนผังแสดงเปรียบเทียบสถิติคดีอาญา ห้า กลุ่ม ห้องควบคุมผู้ต้องหา สะอาด แยกชายหญิงแสงสว่างเพียงพอ มีกล้อง ซี ซี ที วี กำหนดจุดตรวจตู้แดง ใช้ระบบ คิว อาร์ Code แทนสมุดตรวจ ตู้ยาม จุดรับแจ้งเหตุ หรือจุดสกัด มีความมั่นคง แข็งแรงปลอดภัย แก่เจ้าหน้าที่สายตรวจที่อยู่ประจำการ มีการตั้งด่านตรวจ จุดตรวจจุดสกัด ตามแผนที่กำหนด พร้อมจัดทำแผนเผชิญเหตุ และซักซ้อมแผนอยู่เสมอ ขยายงานตำรวจชุมชนสัมพันธ์ให้ครอบคลุมพื้นที่ เพื่อแสวงหาความร่วมมือ และการมีส่วนร่วมของประชาชน โดยมีโครงการชุมชนยั่งยืน โครงการหนึ่งตำรวจหนึ่งโรงเรียน โครงการ Stronger Together โครงการ Cyber Village เป็นต้น มีบัญชี ไลน์ Official เพื่อเป็นช่องทางการสื่อสารกับประชาชน ควบคุมปราบปรามแหล่งอบายมุข และสถานบริการ หรือสถานประกอบการอย่างจริงจังต่อเนื่อง เร่งรัดการสืบสวนจับกุมคนร้าย และคดีที่มีผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของประชาชน ป้องกันปราบปราม แก้ไขปัญหาที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดทุกประเภทอย่างเฉียบขาด สืบสวนจับกุมผู้ต้องหา และป้องกันปราบปราม สี่ ด้านป้องกันแก้ไขอุบัติเหตุทางถนน และการบริหารงานด้านการจราจร ไปที่เกิดเหตุ อบท และจัดการจราจรที่เกิดเหตุให้ปลอดภัย และกลับคืนสู่สภาพการจราจรปกติโดยเร็วที่สุด นำเทคโนโลยีมาใช้ในการแก้ไขและป้องกันอบท มีการเปรียบเทียบสถิติคนตายจากอบท อบรมปล่อยแถวเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร ก่อนออกปฏิบัติหน้าที่ ร่วมซักซ้อมแผนเผชิญเหตุของสถานี ตั้งจุดตรวจเพื่อบังคับใช้กฎหมายกับประชาชนอย่างเหมาะสม และถูกต้องตามระเบียบ จัดการเครื่องมือตรวจจับผู้กระทำความผิดกฎหมายจราจร และจัดทำระบบฐานข้อมูล พี ที เอ็ม เผยแพร่ความรู้ ความเข้าใจเพื่อปลูกฝังวินัยจราจร แสวงหาความร่วมมือจากชุมชน สถานศึกษา หน่วยงานสถานประกอบการในพื้นที่ เพื่อให้เข้าใจและเห็นถึงความสำคัญในการมีวินัยการจราจร อีกทั้งมีโครงการ อาสาจราจร ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบถึงการควบคุมและจัดการจราจร ผ่านทาง เฟซบุ๊ก เพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ห้า ด้านการบริหารและพัฒนาบุคลากร มีการประชุมบริหารของหัวหน้าหน่วย ดูแลความประพฤติและทุกสุขของผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างใกล้ชิด จัดให้มีสวัสดิการอื่นๆ เช่น โครงการอาหารกลางวัน มีครัวโรงพัก เพื่อให้ตำรวจได้ทำอาหารกลางวัน มีสวนปลูกผักเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อนำไปประกอบอาหาร มีสวัสดิการตัดผมฟรี อินซีบาร์เบอร์ไว้คอยบริการ กองทุนเงินกู้ทุนการศึกษาบุตร เป็นต้น ควบคุมดูแลจัดสรรอาคารบ้านพักสวัสดิการ และความเป็นระเบียบเรียบร้อยของอาคารบ้านพักและบริเวณโดยรอบ กิจกรรมเพื่อพัฒนาคุณธรรม จริยธรรมหลักธรรมาภิบาล แก่ข้าราชการตำรวจ ต่อสอดส่องดูแล และกวดขันผู้ใต้บังคับบัญชา ให้ประพฤติตนอยู่ในระเบียบวินัยอยู่เสมอ มีการฝึกยุทธวิธีตำรวจ บุคคลท่ามือเปล่า การฝึกแถวชิดอย่างจริงจังตามแผนการฝึก จัดประชุมกตตร พร้อมลงพื้นที่ได้รับความร่วมมือ หรือสนับสนุนจากประชาชน ที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม และภายใต้การควบคุมของพลตำรวจตรีสันธาน อินทรจักร เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี ขับเคลื่อนสภ.เมืองอุดรธานี จนได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง ประกวดการฝึกภาคสี่ ชนะเลิศอันดับหนึ่งชุดปฏิบัติการชุมชนสัมพันธ์ภาคสี่ ชนะเลิศอันดับหนึ่งผลการระดมกวาดล้างอาชญากรรมในห้วงเทศกาลปีใหม่ภาคสี่ ชนะเลิศอันดับหนึ่งโครงการปฏิบัติการไล่ล่าเด็ดปีกนักค้าอีสานเหนือ สองห้าสอง ภาคสี่ และรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง Stronger Together ภาคสี่ ขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านครับ นำสมัย รวดเร็ว มุ่งมั่น พัฒนา พันตำรวจเอกพัฒนาวงศ์จันทร์พล ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองอุดรธานี